สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยมีข่าวออกมาครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาว่าทางฝั่งของทางรัสเซียได้มีการประกาศระดมพล โดยมีการรายงานครับว่าผู้นำของทางรัสเซียอย่างนายวลาดิเมียร์ปูตินได้มีการลงนามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการระดมพลบางส่วนของทางฝั่งรัสเซียโดยการระดมพลในครั้งนี้ครับมีการพุ่งเป้าไปยังกลุ่มคนที่เคยผ่านการเป็นทหารหรือพูดง่ายๆก็คือทหารกองหนุนโดยคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะครับจะต้องเข้ารับการฝึกเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการที่จะเกิดขึ้นในยูเครนนอกจากนี้ครับทางปูตินเนี่ยยังมีการพูดถึงเรื่องอาวุธนิวเคลียร์โดยทางปูตินครับอ้างว่านิวเคลียร์ของพวกเขานั้นมีอำนาจมากกว่าประเทศสมาชิกนาโตและทางรัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะใช้นิวเคลียร์หากมีความจำเป็นหากทางนาโต้นะครับเป็นภัยคุกคามต่อดินแดนของทางรัสเซียนอกจากนี้ครับยังมีข่าวออกมาว่ามีการชุมนุมที่เกิดขึ้นในเมืองเยคาเตนเบิร์กของทางรัสเซียหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาครับก็เริ่มมีข้อสงสัยออกมาว่าตอนนี้ทางรัสเซียเริ่มที่จะขาดแคลนกำลังรบหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังที่ทำหน้าที่ปฏิบัติการบริเวณภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ของทางยูเครนเห็นชัดๆนะครับโดยก่อนหน้านี้นั้นมีการจัดตั้งกองทัพที่สามเกิดขึ้นก่อนจะถูกโยกย้ายเข้ามาในเขตของพื้นที่ในดอนบาสและข่าวนี้ครับเป็นข่าวการระดมพลซึ่งเป็นการเกณฑ์ทหารกองหนุนหรือพูดง่ายๆครับก็คือเพื่อรับการฝึกอบรมการเป็นทหารแล้วถึงจะเข้าข่ายในการเรียกตัวในครั้งนี้ถึงกระนั้นครับการเรียกระดมพลบางส่วนของทางฝั่งรัสเซียที่เกิดขึ้นมันก็เป็นจุดบ่งชี้ว่ากำลังรบหลักของทางฝั่งรัสเซียที่อยู่ในดอนบาสอยู่ในไครเมียและบริเวณภาคใต้อื่นๆของทางฝั่งยูเครนนั้นกำลังพลเริ่มล่อยหลอไม่พอสำหรับการสู้รบแล้วหรือมันเป็นการบ่งบอกนะครับว่าทางรัสเซียนั้นก็สูญเสียกำลังรบไปมากเช่นกันหากสถานการณ์การสู้รบยังคงยืดเยื้อยาวนานต่อไปแผลที่ทางรัสเซียได้รับครับมันจะใหญ่กว่านี้ส่วนทางฝั่งยูเครนนะครับไม่ต้องพูดถึงพวกเขานั้นสูญเสียตั้งแต่วันแรกที่ทางรัสเซียนั้นอ้างปฏิบัติการพิเศษในยูเครนประเทศพวกเขาครับถูกทำลายประชาชนชาวยูเครนหลายแสนหลายล้านคนเนี่ยต้องพลัดถิ่นหนีภัยสงครามอันเป็นผลมาจากทางฝั่งรัสเซียที่รุกรานเข้ามา และตอนนี้ครับทางรัสเซียนั้นก็เริ่มประสบความสูญเสียที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่าทางรัสเซียได้มีการเรียกระดมพล ซึ่งก็เป็นการเรียกระดมพลเฉพาะทหารกองหนุน ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ